สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะโฟกัสก็อยู่กับเกม Minecraft อีกเช่นเคย เย้ กระโดดกระโดด เย้ และวันนี้ก็เห็นว่านี่เราทำฟาร์มแล้วก็ทำฟาร์มสัตว์ข้างล่าง แล้วก็มีฟาร์ม potato โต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  แล้ววันนี้เรามีแขกรับเชิญค่ะ ไม่ใช่แขกรับเชิญสิ วันนี้เรามีคนมาร่วมเล่นด้วยนะคะ ก็คืออ่ามายังมายังอ่ายังไม่พูดถึงแล้วกันค่ะ เพราะว่าเขายังไม่เข้ามาในเกมนะคะ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยว ก็เห็นว่าเราใส่ชุดเหล็กกันที่เรียบร้อยแล้วก็แบบอัปเกรดชุดเกราะสักนิดนึง เราจะได้มีแบบ เฮ้ยให้ผู้ชมได้ดูนะคะว่าเฮ้ยเราก็ แบบมีชุดเกราะอาจยังก็ยังมีชุดเกราะอยู่ เราก็ได้ไป อันนี้คือเราได้ฆ่า หัวหน้าเผ่าอ้าวนี่ Rocket Star นะคะ ก็คือพี่วิวของเราเองได้มาจอยเล่นเกมนี้ด้วยนะคะ
อืม
เย้ โอ้ใส่ชุดใส่ชุดเหมือนกันเลย นี่อันไหนคือหมาของเรา นี่ตัวนี้หมาของเรา
หมาตัวเล็กอ่ะ
ฮะ
หมาตัวเล็กอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ มันมีข้างหลังตัวหนึ่งอ่ะ น่าจะโตแล้วมั้ง
อืมเดี๋ยวฟิว
โอเค งั้นเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำอะไร ก็นั่นสินะคะ วันนี้เราเรามาทำอะไรกัน วันนี้เราจะมาขุดแร่นั่นเอง เย้ เราจะขุดแร่เพื่อเอาพวกแบบ เขาเรียกว่าอะไร เอาแร่ต่างๆมาทำเป็นอุปกรณ์อะไรอย่างนี้เนาะ มา
อืม
ก่อนอื่นเราก็ต้อง คราฟเอาดาบเก็บก่อน เพราะเราไม่ได้ไปเหมืองแร่นี่เราไม่ได้ค่อยใช้ดาบเท่าไหร่ แล้วก็ใช้ขวาน
พี่ไปขุดนี้ก่อน
ขุดอะไร
เอ้ยเดี๋ยวพี่ไปเก็บนี้ก่อน
เก็บข้าวแล้วกันนะ
อะไรนี่ก่อน พี่ไปเก็บอ้อย
โอเค เดี๋ยวกัดไปขุดแร่ข้างล่างหน่อย เผื่อจะมีแบบโอ้ถ้าเจอเขาเรียกว่าถ้าเจอเพชรนี่รวยนะคะ รวยอย่างเดียวเลย เอาสติ๊กเก็บไว้ โอเค แล้วก็ขวานไม้เราไม่ค่อยได้ใช้เนาะ เราจะขุดหินอย่างเดียว แล้วก็อันนี้เผื่อเอาไปขุดทรายด้วยละกันนะ ทราย เราจะเอาดาบไปสักหนึ่งอันก็พอ เพราะว่าซอมบี้ไม่น่าจะเยอะ เรา มันมีมันมีถ้ำที่เราเคยไปอยู่แล้ว โอเค เราพร้อมลุยอาหารพร้อม ชีวิตพร้อม ใจพร้อม กายพร้อม งั้นเราก็ไปกันเลยนะคะ ไปไหนกันเอ่ย ไปถ้ำนั่นเอง เย้วู้ว้าวว้าว เฮ้ยแต่ไม่รู้ว่าตอนนี้ซอมบี้มีอยู่อ่ะ หรือว่าเราจะนอนก่อนดีกว่า นอนก่อนดีกว่านะคะ เพราะว่าเพื่อความปลอดภัยเราต้องเอาตอนเช้าด้วย เพราะว่าตอนเช้า นอนก่อนนะ
นอนก่อนใช่ไหม
อ่ะฮะ
แป๊บนึง อ๋อ
เยี่ยม
อืม
<coughs> กันนอนแล้ว
โอเค
ตืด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 เยี่ยมตื่นแล้ว
อืม
และเราก็เอ่อตอนนี้ เรามีเนื้อสัก เรามีเนื้อหนึ่งก้อนหนึ่งอันนะ โอเค ไฟ ห้าสิบสาม น่าจะโอเคอยู่ เพราะว่าเราก็ได้ติดตั้งไฟเป็นที่ติดตั้ง พูดติดตั้งเลยเหรอ ไม่เอา ไป อุ้ย ตกถ้ำ
อันนี้อันนี้ฟาร์มข้าวอยู่นี้ใช่ไหม
ฮะฮะ ฟาร์มข้าว อันนั้นฟาร์ม potato ก็คือมันฝรั่งนั่นเอง แล้วก็มีหมูด้วย <laughs> อุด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  โอเค ในคลิปนี้เราก็จะมาขุดเหมืองแร่กันอย่างเดียวเลยนะคะ
อันนี้มีโปเตโต้
พี่จะลงมาขุดก็ได้นะ แต่ว่าก็เอาขวานมาเกือบหมดแล้ว
โอเค
โอเค ก็จะขุดให้ลงไปลึก เลยนะคะ ลงไปลึกที่สุดเลย เผื่อเราจะได้เพชรอะไรอย่างนี้ เพราะเขาบอกว่ายิ่งขุดลึกเท่าไหร่ยิ่งเจอของดี เพราะฉะนั้นเราก็จะขุดลึก ก็ยิ่งจะเจอของดีนะคะ ขุดไปเลย เยี่ยมยอด แล้วก็ใช้หีบหน่อย แล้วขึ้นไปแล้วกันนะ น่าจะได้ หินมากี่ชุดเนี่ย น่าจะได้หินมาหนึ่งชุดแล้ว โอเคพอละ เดี๋ยวขึ้นไปอ้ายตายแล้วเดี๋ยว
อือหือสุดยอด
ขึ้นไปข้างบนสักนิดนึง ขึ้น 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 ตึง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 
เออแล้วก็ เออ
อ๋อ ข้างนอกฝนตกจริงๆด้วย ไหนบอกว่าฝนไม่ตกไง
ไม่นึกว่านอกบ้าน
ว้าว
โอเค ไป copper มาหนึ่งอัน
ต้องใช้ทั้งหมด อ่า หลายอันอะลองคับมาสักสี่ห้าอันก่อน
เอามาอันหนึ่งก่อนแล้วกัน
ได้เหล็กมา ปึ๊บ หนึ่งชุด
เอาไปเอาไปเผาเลยดิเหล็กอะ
เอ้ย ไม่ใช่หนึ่งชุดดิ เออ สัก ก็เยอะอยู่ อันนี้ไปรวมกับอันนี้ ว้า เก็บของนี่มันยากจริงๆ มันต้องมีไหวพริบ
ถ้าปรับมันแบบ Windows อ่ะมันจะดี
ฮะ
แบบ Windows อ่ะ
ไหน hopper ไม่เห็นมีเลย
อยู่กับอยู่
แป๊บนึงนะ มันต้อง craft อะไรสักอย่างแป๊บนึง
ในคอมมั้ง คล้ายๆในคอม น่าจะโอเคกว่า
เฮ้ พี่ใช้แบบนี้เหรอ
อืม
ไม่ใช่เรา
ฝนตกคู้
อู้ฟ้าผ่า มี hopper อยู่ใช่ปะ
มี
กี่อัน
อันเดียว
อันเดียวเองเหรอ
อู้ my god
hopper ทำยังไงเนี่ย
อืมต้องใช้กล่องแล้วก็ใช้อะไร กล่องแล้วก็ กล่องแล้วก็เหล็ก
มันต้องใช้ เน
อ้าวอันนี้เปิดแบบ
อ๋อไม้จาก
เปิดแบบโน
Nether แน่เลย
เปิดแบบ normal ดิ
ไม้จาก Nether แน่เลย
อืม
อู้ฟ้าผ่า ตกใจ
ก็ลองเปิดแบบ
ตกใจ
normal ดิ
อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว peaceful เป็น normal อ๋อ เออ ใช่ ไม่มีซอมบี้นี่หว่า ลืมลืม เมื่อกี้เผลอไปกด เดี๋ยวค่อย
ยังไม่นอนยังไม่นอน
เดี๋ยวค่อยทำไอ้ที่เผาเผาเองดีกว่า
มันทำไง
มันต้องใช้ไอ้นั้นน่ะ แต่ว่ามันเป็น Nether อะมันเป็นไม้จาก Nether อะ
ไหนอะ
มันจะมีเขียนว่า smoker อะ
เป็นกล่องเหรอ
ไม่เป็นที่เผาเหมือนกัน
อ๋อ smoker
ใช่ปะเป็นที่เผาเหมือนกัน เอ้า เอาเนื้อออกมาดิ เนื้อไปหาที่อาหาร โอเค
เออมันคืออะไรอะ
หืม
ใช้อันนี้เหรอ
อะไร
ไอ้ smoker นี่เหรอ
ไหน
ก็ที่มันเขียนว่า smoker
ใช่ ต้องใช้นั้นแหละ
เออแล้วอันนั้นคืออันไม้เหรอ
ไม้มันเขียนว่า Whopper Stem จาก Nether อะ มันเขียนว่า Nether ข้างล่าง ก็ไปเก็บข้าวก่อนแล้วกันนะ ข้าวน่าจะนั้นแหละ โอเค ถึงเวลาเก็บเกี่ยว เย้ เย่เย่เย่
เออเออเออหนึ่ง
โอ้โอ้โห ซอมบี้ ซอมบี้
ต้องตัดต้นไม้
โอ้ my god creeper creeper เดี๋ยวนะเมื่อกี้เรามีดาบนี่หว่า เราจะหนีทำไมทำไม เราก็มีดาบอยู่
มันมาแล้ว
มันมาใกล้ๆแล้ว อย่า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 นะ โอ้โห อย่า เข้ามาบ้านเรา ออกไป เอ้ย อย่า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 โอ้ เดี๋ยว อู้ หัวใจแทบวาย โอเค โอ้โห ฟ้าผ่า
มีฟ้าผ่านี่เปล่าไม้ที่เขาต้องใช้
ลองเอาลองไปดิ ลองไปดิ ลองใช้
อืม
สี่อันสี่อัน
ตีนี้ไม่ต้องตีให้หมดหรอกเดี๋ยวรอมันหล่นแล้วค่อยปลูก
ได้ยังไม้อะ
ได้แล้ว
มีเอฟเฟกต์อะไรบนตัวพี่ด้วยเต็มไปหมดเลย
อืม
ใช่ปะ
ไม้แล้วก็ใช้อะไรอีกอันหนึ่งนะ
Hopper เอาใช้ได้เหรออันนั้นอะ smoker
เตาเผา
อ๋อเตาเผากัดมี กัดมีอยู่ ไปที่อุปกรณ์แล้วกันนะ แล้วก็วางไว้ โอเค เตาเผา เตาเผาใช้หนึ่งอันไว้ตรงกลางอะ
มาดิ
อยู่ใน อยู่ในกล่อง
อืมโอเค
อยู่ในกล่อง ครับยัง เยี่ยมเยี่ยมหยอดหยอด
เงียบไปแล้ว
ไหนเอามาดิ แล้วก็ hopper hopper craft ยังไงอะ
ไม่ครับละ
กี่อัน
อันหนึ่ง
อันนึงเหรอ
ลองใช้ดูก่อน อันนี้วางไว้ข้างบนใช่ไหม hopper ไว้ข้างล่าง
ฮะ ไม่มันจะมีสองส่วนนะก็คือข้างบนกับข้างล่างปกติแล้วแล้วก็
โอ้ฟ้าผ่ามีไฟไหม้สุดยอด
เอามาเอา smoker มาให้โฟกัสทั้งสองอันเลย hopper กับ smoker โยนมา
ไปเลยอู้หู
เอาแล้วก็ ก็คืออย่างเงี้ย ฟึบ กด shift
หมาน้อย
วาง เนี่ยพิวอย่างเงี้ย
นะ
สมมุติเราใส่ของลงไป อ่ะสมมุติเราใส่ของลงไปนี่มันก็จะเข้ามาใน smoker <coughs> เข้าใจยัง
อืม
เผาเร็วกว่าด้วย
ไม่เราจะเอาเข้ากล่องโดยตรงเลยไง
ฮะ
เอาเข้ากล่อง
ก็คือเอาเข้ากล่องอัตโนมัติใช่
อืม ทำได้นี่ใช่ไหม
ใช่ทำได้แต่ต้องใช้ hopper หลายอันหน่อย ก็ได้เวลาอันสมควรแล้วนะคะก็ถ้าอ่าเรายังทำอ่าเขาเรียกว่าอะไรที่เก็บที่เก็บอะไรนะพิว
ทำเครื่องเผาปะ
อ๋อไม่ใช่ทำเครื่องเผาแบบอัตโนมัตินะคะก็อาจจะต้องรอ อี พี หน้านะคะก็บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ มั่ว